สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่อง Puk Pik Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ Puk Pik จะมา แนะนำนะคะวิธีการยืมนะคะในเว็บ Kucoin นะคะ อันดับแรกเนี่ยเราก็ล็อกอินเข้ามาในหน้าแอปของ Kucoin นะคะล็อกอินเข้ามาในระบบของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ในฟังก์ชันของ Kucoin ก็จะมีให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ หัวข้อเรื่องนะคะที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะคะ เราจะมาพูดถึง crypto lending กับในส่วนของ borrow ก็คือการยืมนะคะสำหรับ lend นะคะก็คือการที่เราเนี่ยนำเหรียญของเราไปทำการปล่อยกู้ให้คนอื่นนะคะ มาทำการ เอาเหรียญของเราไปใช้นะคะ แล้วก็ สิ่งที่เราจะได้รับนะคะ ก็คือในส่วนของ ผลตอบแทนก็คือเขาเรียกว่า rate ดอกเบี้ยนั่นเองนะคะ แต่ว่าสำหรับการทำการให้กู้เนี่ย เดี๋ยว Puk Pik จะมาทำแยกส่วนกันนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำในส่วนของการ borrow หรือว่าการยืมเงินในระบบนะคะ ซึ่งในระบบเนี่ยก็จะมีหลากหลายเหรียญนะคะ ให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำการยืมได้นะคะ แต่ว่า แล้วแต่เลยว่าเราอยากจะยืมเหรียญไหนนะคะ ซึ่งแต่ละเหรียญเนี่ยก็จะมีอัตราดอกเบี้ยนะคะ การยืมเนี่ย ดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยคิดเป็นรายวันนะคะ แต่ละเหรียญก็ไม่เท่ากันอย่างยกตัวอย่างตัวนี้เนี่ย USDT นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีคนให้ปล่อยกู้นะคะตรงเทอมก็คือระยะเวลานะคะ ก็มี 7 วัน 14 วัน 30 วันนะคะ แล้วก็ day rate นะคะก็คือ อัตราดอกเบี้ยนะคะที่เราจะต้องจ่ายให้เขาเนี่ยต่อวันนะคะอยู่ที่ ประมาณ 0.0024 นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่จะมาสาธิตนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเหรียญ BTC นะคะ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยเนี่ยของมันอยู่ที่ 0.006% นะคะ อยากรู้ว่าต่อปีเป็นเท่าไหร่นะคะ ยกตัวอย่างของ 0.006 annual rate ก็อยู่ที่ประมาณ 2.19% ต่อปีนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าดอกเบี้ยค่อนข้างที่จะถูกนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการยืมเนี่ย เราก็ต้องเขาเรียกว่าประเมินในเรื่องของ การเรายืมเขาแล้วเนี่ย เราก็ต้องประเมินในเรื่องของการที่เราจะนำมาคืนด้วยนะคะ เพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยมันก็ถ้าสมมติว่าเราไม่นำ เหรียญมาคืนนะคะ ระบบก็จะจำกัดสิทธิ์ของเรานั่นเองเนาะวิธีการนะคะก็คืออย่างตัวอย่างเนาะวิกก็จะแนะนำในส่วนของเหรียญ BTC นะคะ ก็กดตรงคำว่า borrow BTC นะคะ ตรงนี้นะ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้อง ส่งเงินนะคะเข้ามาในระบบก่อน หรือว่าในส่วนของ Account Margin Account นะคะ ซึ่งถ้าใครยังไม่มีนะคะ ยังไม่ได้โอนมาเนี่ย ระบบเนี่ยมันก็จะแจ้งเป็น 0000 นะคะ วิธีการก็คือเรากดมาที่ transfer นะคะ แล้วเราก็ไปเลือกนะคะ อาจจะโอนจาก main account trading account หรือว่า future account แล้วแต่เราเนาะที่มีเงินนะคะ เลือกมานะคะ แล้วก็ปลายทางก็คือตัว margin account ตรงนี้นะคะ เราก็โอนเข้ามานะคะ เท่านั้นนะคะ พอเราโอนเข้ามาแล้วเนี่ย เงินเนี่ยมันก็จะโชว์ใน balance ของ margin account นะคะ แล้วก็ตัวถัดไปนะคะ ก็คือ I want to borrow ก็คือฉันต้องการที่จะยืมนะคะจำนวนเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย Puk Pik สามารถยืมได้สูงสุดก็คือ 0.00269 นะคะ แล้วแต่เลยว่าเราอยากจะยืมเท่าไหร่นะคะ ซึ่งก็จะมีให้เราเลือกนะคะ เทอมนะคะ ก็คือระยะเวลานะคะ เราจะเลือกยืมกี่วันนะคะ อย่างยกตัวอย่าง Puk Pik อยากจะยืม 7 วันนะคะ แล้วนะคะในส่วนของ max daily interest นะคะ เรามันคืออะไรนะคะ ก็คือในส่วนของดอกเบี้ยที่เราจะทำการจ่ายเมื่อเรายืม เงินหรือว่ายืมเหรียญของเขามานะคะ ตรง no limit นะคะ ก็คือดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็ได้รับหมดอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราจะทำการ limit นะคะเราก็สามารถเลือกได้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีในส่วนของตัว rate นะคะ 7 วันที่น้อยที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ 0.006% นะคะยกตัวอย่างเนาะวิกอยากได้ดอกเบี้ยที่มันน้อยที่สุดนั่นแหละ 0.006% นะคะ อันนี้คือดอกเบี้ยที่น้อยที่สุด Puk Pik ก็ใส่จำนวนเงินเลยว่า Puk Pik อยากจะยืมเท่าไหร่นะคะ อย่างตอนเนี้ย margin account Puk Pik อยู่ที่ 0.001 0.00299 อะไรอย่างนี้นะคะ Puk Pik ก็เลยอยากจะยืม 0.001 มันจะบอกขั้นต่ำนะว่าเราเนี่ยสามารถยืมได้เท่าไหร่นะคะ Puk Pik ก็จะยืมขั้นต่ำที่สุดเลย เพราะว่าอันนี้เป็นแค่วิดีโอสาธิตนะคะ Puk Pik ก็ตรงนี้เรียบร้อยเนาะ Puk Pik ก็กดแค่กดคำว่า borrow นะคะ เท่านั้นนะคะ ระบบเนี่ยก็จะส่งเงินมาให้เรานะคะ แล้วก็เรามีหน้าที่อะไรนะคะ ก็คือเราไปเช็คเนาะตรงคำ margin account นะคะ อย่างเมื่อกี้เนาะ Puk Pik มีเงินอยู่ที่ account เนี่ยอยู่ที่ 0.002999 นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย Puk Pik ไปยืมในระบบนะคะ เลยทำให้ Puk Pik เนี่ยมีเงินเพิ่มในบัญชีเพิ่มขึ้นมาก็คือ 0.01 นะคะ ซึ่ง balance ของ Puk Pik ทั้งหมดตอนนี้ก็คืออยู่ที่ 0.00399 นะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีเนาะในส่วนของตัว เขาเรียกว่า liability ตรงนี้นะคะ ก็คือในส่วนของที่เราไปทำการยืมเข้ามานะคะ ก็คืออยู่ที่ 0.001 นะคะ แล้วก็ตรง debt ratio ตรงนี้นะคะ หมายความว่ายังไงนะคะ ก็คือเป็นอัตราส่วนหนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เรามีความเสี่ยงมาก เรามีความเสี่ยงน้อยมากนะคะ เรามาดูในส่วนของตัว debt ratio ตรงนี้ดีกว่าว่ามันคืออะไรนะคะ ก็คืออัตราส่วนหนี้นะคะ เท่ากับมา การยืม เขาเรียกว่าการ margin ของการยืมเงินนะคะ บวกกับดอกเบี้ยค้างรับนะคะ หารด้วยสินทรัพย์รวม ของเราในบัญชี margin นะคะ เมื่ออัตราดอกเบี้ย หนี้นะคะ มากกว่า 60% นะคะ การโอนสินทรัพย์ margin ของเราเนี่ยจะถูกจำกัดนะคะ แต่ว่าเมื่ออัตราส่วนของหนี้เนี่ยมากกว่า 97% นะคะ position ของเราเนี่ย เขาเรียกว่า จะถูกชำระเพื่อลดอัตราส่วนของหนี้ นะคะ แล้วก็จำนวนเงินกู้หรือชำระบางส่วนตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรง การเขาเรียกว่าเรายืมเข้ามาใช่ไหมคะ ตรงดอกเบี้ยเนี่ย เราต้องคืนด้วยเหรียญเดียวกันเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่า โปรดให้เราทำการตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะคะ ว่าเรามีเหรียญเพียงพอไหม อย่างยกตัวอย่างเนี่ย Puk Pik ยืมเงินเป็นเหรียญ BTC ใช่ไหมคะ เวลา Puk Pik จ่ายคืนเนี่ย Puk Pik ก็ จะจ่ายคืนด้วยเหรียญ BTC นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย rate เนี่ย ถ้า Puk Pik ยืมมา 0.001 นะคะ เราเนี่ยสามารถไปกดตรง repay นะคะ มันจะมาตรงนี้นะคะ ก็คือ ตรงนี้เนี่ยยังเป็นในส่วนที่เราเนี่ย ยังค้างชำระนะคะ ก็คือเรายืมเข้ามาเนี่ยเรายังไม่ได้ใช้คืนนะคะ มันก็จะมาโชว์ตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็น repay ตรงนี้ก็คือเราชำระเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยเราก็แค่จ่ายเงินคืนไปตามอัตราส่วนที่เรายืมมานะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ยเราสามารถยืมแล้วก็คืนเลยก็ได้นะคะ อย่างยกตัวอย่างเนี่ย Puk Pik ทำวิดีโอให้ดูนะ Puk Pik ยืมมาแค่ 0.001 นะคะ ตอนนี้ดอกเบี้ยของ Puk Pik ก็ เพิ่มขึ้นมาเป็น 0.011 ตรงนี้นะคะ ที่มาแสดงลงมาตรงนี้นะคะ ก็คือเราก็ต้องมาทำการจ่ายคืนนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ของ Puk Pik เนี่ยทำการยืมให้ดูนะคะ แล้วก็จะทำการคืนเลยนะคะ Puk Pik ก็แค่กดคำว่า repay ตรงนี้นะคะ repay นะคะ แล้วมันก็จะบอกว่า คุณต้องการจ่ายคืนเท่าไหร่นะคะ เราสามารถเขาเรียกว่า ติ๊กเป็นในบางส่วนก็ได้เนาะว่าเราอยากจะคืนที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่า Puk Pik เนี่ยอยากจะทำการกดคืนทั้งหมดเลย ก็จะคลิกออกนะคะ ก็คือทั้งหมดเนี่ย Puk Pik ก็จะคืนอยู่ที่ 0.01 ตามตัวเลขตรงนี้นะคะ แล้วก็ Puk Pik ก็กด repay ยืมเขามาเราก็ต้องเอาคืนใช่ไหมคะเราก็กด repay ตรงนี้ เท่านี้นะคะก็คือเรา ทำการชำระคืนเรียบร้อยนะคะก็เราก็ไม่ได้กู้เรียบร้อยเนาะก็คือเราก็ไม่มีค้างชำระละก็คือเรายืมมาเราก็คืนเขาพร้อมดอกเบี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะในเรื่องของ การยืมเหรียญนะคะก็ไม่ยากเนาะว่า เราเนี่ยสามารถข้อดีของการยืมนะคะก็คือถ้าเราเห็นการลงทุนตัวไหนนะคะที่ได้รับผลตอบแทนที่ดีนะคะแล้วว่าเรายังไม่มีเงินสดเนี่ยแต่ว่าเรา เขาเรียกว่าอยากจะนำเงินมาลงทุนก่อนนะคะก็ใช้วิธีการ ยืมนะคะแล้วก็จ่ายให้เขาคืนเป็นดอกเบี้ยเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วนะ Puk Pik อยากจะ แนะนำเนาะถ้าเรายังไม่ได้เข้าใจในส่วนในเรื่องของการยืมนะคะ ก็แนะนำให้เราใช้เงินของเราเนี่ยเต็มจำนวนเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยก็มา แนะนำนะคะในส่วนของขั้นตอนการยืมให้กับเพื่อนๆนะคะเพราะว่าก็มีหลายคนเนี่ยสอบถามมาว่าเอ้ยมันเป็นยังไงถ้าสมมุติว่าเราจะทำการยืมจริงๆนะมันก็ไม่ยากนะคะเพราะว่าเรามาตรงคำว่า Crypto Lending ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีให้เราเนี่ย เลือกเลยว่าเราอยากจะ ยืมเหรียญตรงไหนเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเนี่ย USDT เนี่ยถ้า Puk Pik จะยืมเนี่ย Puk Pik ไม่มีเหรียญนะคะดังนั้นเนี่ย Puk Pik ก็ต้องทำการ transfer เข้ามาในส่วนของตัว margin account ก่อนนะคะก็คืออย่างตัวอย่างเนาะ Puk Pik จะโอนจาก trading account มานะคะ Puk Pik ก็เลือกเนาะแล้วก็ใส่จำนวนว่า Puk Pik อยากจะโอนมาเท่าไหร่สมมติว่าอยากจะโอนมาที่ 25โอนมาทั้งหมดเลยนะคะ Puk Pik ก็กด confirm เนี่ยมันก็จะมาโชว์ใน margin นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าเราเนี่ยสามารถที่จะยืมได้สูงสุดเท่าไหร่นะคะแล้วก็ขั้นต่ำการยืมเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ10เหรียญเนี่ยเราก็สามารถยืมได้แล้วนะคะก็ ประมาณนี้เนาะถ้าสมมติว่าเรายืมเขาแล้วเนี่ยเราก็ ค่อยกลับ เอามาคืนนะคะก็ประมาณนี้เนาะไม่ยากนะคะ สำหรับวันนี้แล้วก็ฝากไว้กัน เพียงเท่านี้ก่อนเนาะสำหรับวิธีการยืม เหรียญหรือว่าการทำ borrow ใน เว็บ Kucoin นะคะใครมีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามทางด้านล่างใต้คลิปเลยหรือว่าอยากจะให้ Puk Pik นะคะมาทำวิดีโอในส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะก็คอมเมนต์ฝากไว้กันทางด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ